สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าเน็ก
ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อโอ๊ตครับ
โอ๊ต
รับราชการครับอายุ36ครับ
อ่ะว่าไป
แม่ผมเป็นซึมเศร้าครับนะ
แม่เป็นโรคซึมเศร้า
ผ่านการฆ่าตัวตายมา2 ครั้งครับ
อ่ะโอเค
ครั้งแรกผมจำไม่ได้แต่ว่าคือครั้งที่สองอ่ะเขาเอาดัมเบลฟาดหัวตัวเองครับนะแล้วจังหวะนั้นคือผมมาอยู่ในเหตุการณ์พอดีทุกคนอึ้งอยู่ในบ้านญาติแล้วก็ผมเป็นคนพาแม่
อืม
พาไปโรงพยาบาล
อืม
ด้วยความที่เขาเป็นอาการทางจิตนะครับเรื้อรังมานานครับแล้วก็ณวันหนึ่งผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยแม่เขาน่าจะมีอาการจากพ่อผมแหละ
คือพ่อกับแม่เลิกกันพ่อกับแม่เลิกกัน
ผมก็เลยตัดสินใจ ไม่ได้เซ็นใบหย่ากันนะแต่ว่าด้วยความที่เขารักพ่อมากนะน่าจะสาเหตุนี้
พ่อก็ยังอยู่ในบ้านเหมือน
ยังอยู่ครับแต่ว่าก็คือสุดท้ายผมกำลังจะบอกว่าก็คือณวันนั้นตอนมัธยมเนี่ยผมก็พาเขาออกมาผมมีความรู้สึกว่าถ้าเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเราคงจะฆ่าตัวตายสักวันหนึ่งนั่นแหละครับ
อืมก็เลยพาเขาออกมา
ครับพาเขาออกมาก็มาอยู่กันเองนี่แหละครับ
แม่เนี่ยพยายามฆ่าตัวตายสองครั้งก็คือตอนที่อยู่กับเราหรือครั้งหนึ่งกับตอนอยู่กับพ่อ
ตอนครั้งแรกนั้นเป็นเด็กผมได้ฟังจากพี่ที่เขาเลี้ยงผมมาเท่านั้นเอง
อ๋อ โอ๊ตก็แค่เคยได้ยินแต่ตอนครั้งที่สองเนี่ยตอนที่อยู่กับเราตอนที่แม่เอาดัมเบลตีหัวตัวเองเนี่ยคือเราอยู่ในเหตุการณ์เลย
ครับ คือถ้าอาการเขาหนักอ่ะยาก็เอาไม่อยู่
อืม
แล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเขามีการหนีออกจากบ้านด้วย
อืม
แล้วก็เหมือนกับเขากลัวเขารู้สึกไม่ปลอดภัย
อืม
อะไรก็แล้วแต่เขาไม่เคยเล่าให้เราฟังนะครับ แล้วเขาก็ล่าสุดก็คือเขาก็ไป
อืม แล้วตอนนี้คุณแม่เป็นยังไงบ้าง
ณวันนั้นเนี่ยเขาไลน์มาบอกผมว่าเขาจะไปอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วเขาจะกลับมาเอง
ซึ่งตอนนี้คุณแม่อยู่ไหนก็ไม่รู้เหรอ
กลับมานะครับ
กลับมาแล้วอ่ะตอนนี้คืออ่ะตอนนี้คุณแม่ก็อยู่ที่บ้านกับเรา
ตอนเหตุการณ์มันยังต่อมาครับซึ่งผมก็รู้แล้วว่าอาการเขาหนักพ่อก็คือเขาดูแม่อยู่ล่าสุดเขาก็บอกว่าเขาจะออกไปอีกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แต่ณตอนนี้ก็คือเขาไม่ไหวอะความรู้สึกผมมัน ดาวอะนะมันแย่มาก
โอ๊ตกำลังมีความรู้สึกว่า โอ๊ตอยู่ในครอบครัวที่บรรยากาศมันโคตรหม่นเลยใช่ไหม
ครับแต่ผมพยายามคิดในแง่ดีอะนะฟังนะก็ได้กำลังใจไม่มีวันหมดนะ
อ่า โอ๊ตอยากจะถามอะไรพี่เป็นพิเศษไหมหรือก็แค่อยากจะระบายสิ่งที่ตัวเองรู้สึกแบกอยู่ตอนนี้
อยากระบายแล้วก็อยากได้กำลังใจครับนะ
อ่า โอ๊ตพี่เล่าอย่างนี้นะครับ พี่อาจจะไม่ได้มีคำตอบอะไรชัดเจนเพราะว่า เรื่องที่โอ๊ตเล่าให้ฟังมันไม่มีคำตอบอะไร มันไม่มีวิธีการว่าจะต้องยังไงต้องแก้ไขยังไงเพราะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วโดยความสัมพันธ์ของพ่อของแม่โดยอาการไม่สบายของแม่โดยความที่โอ๊ตเป็นลูกที่จะต้องอยู่ในเหตุการณ์ต่างๆซึ่งมัน
ใช่ครับ
โคตรหนักโคตร dark เลยอ่ะ แต่ว่า พี่อยากจะให้โอ๊ตเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่าโอ๊ตนึกถึงตัวเองว่าฉันเป็นคนคนหนึ่งอะที่เกิดมามีชีวิตและเผชิญชีวิตในรูปแบบที่ฉันก็เลือกไม่ได้อะเข้าใจไหมโอ๊ต
ครับ
เวลาเราฟังเรื่องหนักๆจากผู้คนเนี่ยเราจะพบว่ามันจะมีเรื่องที่หนักได้อีกหนักได้อีกหนักได้อีกขึ้นเรื่อยๆอ่ะโอ๊ตก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีชีวิตที่มีเรื่องที่แม่มันหนักเหลือเกินนะ แต่ฝรั่งก็บอกว่า that's life อ่ะนี่แหละชีวิตโอ๊ตเอ้ย
ใช่ครับ
นี่แหละชีวิตมันเป็นแบบนี้มันจะส่งบททดสอบมาแบบไม่รู้ว่าหลักการคืออะไรทำไมบางคนดูมีความสุขจังเลยอ่ะแต่ทำไมบางคนลำบากลำบากอ่ะทำไมมันไม่มีตรงกลางของเรื่องนี้เลยอ่ะแปลว่าโอ๊ตก็ต่อสู้ ในมรสุมชีวิตในแบบของโอ๊ตเองพี่ก็เลยจะถามโอ๊ตว่าโอ๊ตไหวไหมวะ
ไม่ไหวก็ต้องไหวครับ
พี่ดีใจที่ได้ยินโอ๊ตพูดแบบนั้นไม่ไหวก็ต้องไหวเพราะว่าอย่างแย่ที่สุดของเรื่องนี้ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วเราทุกคนเมื่อมีชีวิตเนี่ยโอ๊ตเองเมื่อมีชีวิตแปลว่าเราคือความสมบูรณ์แบบนั่นหมายความว่าหน้าที่ของเราก็คือให้เกียรติธรรมชาติโดยการรักษาดูแลปกป้องชีวิตให้ดีโดยการไม่ยอมแพ้โดยการกัดฟันสู้
ครับ
เราจะต้องให้เกียรติการมีชีวิตเพื่อที่เราจะได้ยืนยันกับอะไรก็ได้กับธรรมชาติก็ได้ว่ากูสมควรที่จะมีชีวิตนะ โอ๊ตก็แค่มีบททดสอบที่โหดกว่าคนทั่วไปสุดท้ายพี่คงจะพูดคำเชยๆว่าสู้ๆแหละนะ แต่ก่อนที่พี่จะพูดคำว่าสู้ๆเนี่ยพี่เชื่อว่าพี่ได้อธิบายให้โอ๊ตเข้าใจถึงคุณค่าและความสำคัญของการมีชีวิตเป็นตัวเป็นตนมีลมหายใจและยืนหยัดมาถึง36ปี
ครับนะ
พี่เชื่อว่าในท้ายที่สุดโอ๊ตจะมีความสุขได้ครับ เมฆหมอกเหล่านี้จะผ่านพ้นไปไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ และโอ๊ตจะไปต่อได้ครับบางทีเรื่องบางเรื่องนะ แทนที่จะเล่าด้วยความรู้สึกเศร้านะเล่าอย่างสง่าผ่าเผยเลยนี่แหละชีวิตกูเป็นแบบนี้ พี่เชื่อว่าคนที่เขาได้ยินเรื่องโอ๊ตจะแบบเออเว้ยโอ๊ตแม่ง เรื่องโอ๊ตแม่งไอ้เหี้ยปลุกใจกูเว้ยโอ๊ตแม่งยังผ่านชีวิตมันได้เลย กูก็ต้องยืนหยัดได้เหมือนกัน ได้นะโอ๊ต
สู้ครับ
ไปโชคดีที่มึงโทรติดน้องพี่
ขอบคุณครับนะ รักน้านะครับ
ครับเป็นห่วงมึงนะ
ครับสวัสดีครับ
สู้ดิวะ